ห้า เทคนิคการเดินที่มืออาชีพไม่ยอมเปิดเผย คลิปนี้ไม่สนับสนุนนักล่าสายดำและสายเทาทุกประเภท ที่ที่ขึ้นทะเบียน ที่ที่ยังไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่ ที่เหล่านี้ครับผม ห้ามเด็ดขาดครับผม สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับผม Ligor MD ครับผม เอ่อคลิปนี้ครับผม ผมมาแนะนำ ห้า เทคนิคการเดินครับผม ที่มืออาชีพเนี่ยไม่ยอมเปิดเผย อ่า เทคนิคการเดินนะครับผมถือว่าสำคัญครับผม เอ่อ ถ้าขาดไปเนี่ยรับรองได้ของน้อยครับผม หรือไม่ก็ไม่ได้เลยครับผม เทคนิคที่หนึ่งครับผม นี่ เดินเรื่อยๆครับผม เบี่ยงเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ นี่ครับผมเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ คือไม่ต้องรีบ บางคนก็ผมเดินเหมือน เหมือนรีบกลับบ้าน <laughs> ได้ของยากครับผมเดินเหมือนรีบกลับบ้าน เออ บางคนครับผม เออ เหมือนทุ่งนาสี่เหลี่ยมครับผม เดินทางโน้นบ้างทางนี้บ้างครับผม ทีเนี้ยมันจะเกิดการหลงลืมว่าเฮ้ยตรงนี้เดินหรือยัง หลักการเดินง่ายๆครับผม เดินให้ตรงไปตรงมากลับไปกลับมาครับผม แล้วก็สลับฟันปลาไปมาไปมา ยังไงก็ไม่เหลือครับผม อ่า เทคนิคที่สองครับผม เอ่อ ซอยให้ถี่ๆขึ้นยังไงครับผม เออ ปกติครับผม บาง บางคนนะผมจะเดินนี่ เหวี่ยงซ้ายขวาเลย แต่เทคนิคนี้ครับผม ที่ใช้แล้วได้ผลเหมือนกัน ซอยถี่ๆขึ้น อย่างนี้ครับผม อ่า มันจะดังแบบของเล็กๆเนี่ยจะกินดีมากเลยครับผม ซอยให้ถี่ขึ้น ไม่ใช่ถี่แล้วเร็วนะผม ถี่แล้วช้าๆ ถี่ๆช้าๆ นี่ ซอยให้ถี่ขึ้น เป็นเทคนิคที่กินของเล็กมาเรียบครับผม ซอยให้ถี่ขึ้น เพราะว่าการตอบสนองของเครื่องเนี่ย เอ่อ ถ้าไม่เหวี่ยงครับผมมันจะไม่ดัง ซอยให้ถี่ขึ้น ได้ของเล็ก เป็นเทคนิคที่ได้ของเล็กครับผม เทคนิคที่สามครับผม หมุนตัว ยังไงหมุนตัว เอ่อ สมมุติครับผมเราไปเจอหลุม ไปเจอของเนี่ย ไปเจอเสียงที่แบบ เฮ้ย เหล็กหรือว่าของวะ เราก็แบบที่แรกหันหน้าฝั่งตะวันออกเนี่ย เราก็เหวี่ยงดู เหล็กว่าของวะ แล้วก็หันอย่างนี้ทีนึงก็เหวี่ยงดูอีกทีนึง เสียงจะชัดขึ้นครับผม บางครั้งเนี่ยมันมีขยะอยู่ข้างๆ ทำให้แบบมันได้ยากครับผม ต้องหันซ้ายหันขวาดู หันนี่หันหน้าฝั่งออกตก แล้วก็เหนือใต้ดู เสียงจะชัดขึ้นครับผม ทำให้เราเสียงชวนขุดขึ้น อ่า ง่ายๆครับผมเทคนิคนี้ เทคนิคที่สี่ครับผม เปิดหน้าดิน เออ เพื่อน ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเคยเจอนะผม หลุมที่แบบ เฮ้ย เหล็กหรือว่าของวะ หรือว่ายังไง เทคนิคง่ายๆครับผม ลองเปิดหน้าดิน ลองขุดครับผม ขุดใช้จอบเนี่ยเปิดหน้าดินดู เปิดหน้าดินประมาณสัก ประมาณไม่เกินคืบอะครับผม เปิดหน้าดินไปดู ถ้าเป็นของครับผม เสียงจะชัดขึ้นชัดเจนเลย แต่สมมติครับผม ถ้าเป็นเหล็ก เสียงจะเหมือนถ้าเป็น Equinox เนี่ย เสียงจะหายไปเลย อ่าสำคัญคือเปิดหน้าดินครับผม อันนี้ถ้าไม่เปิดเนี่ยเราจะคิดว่าเป็นเหล็กหมด บางครั้งเนี่ยของมันอยู่ลึกเกินเครื่อง เครื่องอย่าอ่านค่าเพี้ยนครับผมอ่านว่าเป็นเหล็ก บางครั้งของอยู่บางของบาง หรือว่าของที่สำริดที่จะหมดยาง อ่า อันนี้ก็เครื่องจะอ่านว่าคล้ายๆเหล็กเหมือนกัน หรือไม่ก็เลขต่ำมากเลขประมาณเหลือประมาณเลขหนึ่งเลขสองเอง สำริดที่กำลังผุจะหมดยาง อ่าแนะนำครับผมเปิดหน้าดิน เปิดหน้าดินแล้วก็เสียงชัดขึ้น เลขก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าบางหลุมครับผมเปิดหน้าดินก็กลายเป็นเหล็กเหมือนเดิมเราก็ไม่ต้องขุดครับผมปล่อยไปเลย อ่า เทคนิคที่ห้าครับผมขุดแหลก <laughs> อันนี้ได้ผลครับผม เหมือนเราทอดแหครับผมหว่านในหัวครับผม อันนี้ได้ของเยอะแน่นอน เพราะว่าอะไรบางคนครับผม ไปอิงกับเลข ไอ ดี เยอะเกินไป พอไปอิงกับเลข ไอ ดี เนี่ยทำให้ยังไงทำให้ข้ามของดีไปเยอะครับผม อ่า ขุดแหลกครับผมบางครั้งเนี่ยของเนี่ยสมมติว่าของสองชิ้นเนี่ยอยู่ใกล้กันเนี่ย หรือเป็นเหล็กเหล็กอยู่ใกล้กับทองอย่างเงี้ยเหล็กอยู่ใกล้กับสำริดอย่างเงี้ย บางครั้งเนี่ยมันอยู่ใกล้กันเกินไป หรือว่าเหล็กมันชิ้นใหญ่กว่าสำริด ทำให้ เครื่องอ่านเพี้ยนครับผมอ่านเป็นเหล็ก อ่า อันนี้ครับผมเปิดหน้าดินอย่างเดียว เปิดหน้าดินแล้วก็เอาเหล็กขึ้น บางครั้งเสียงชัดขึ้นครับผม นี่เป็นเทคนิคครับผม โอเคครับผมจบกันไปแล้วครับผมกับห้าเทคนิคครับผม ง่ายๆ เพื่อนๆลองทำดูครับผม เออถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคอะไรครับผม แนะนำกันมาได้ครับผมเดี๋ยวผมมาขยายความต่ออีกทีหนึ่งอ่าแล้วเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรต่างๆครับผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมมาทยอยตอบกันอีกทีครับผม อ่า แล้วก็เพื่อนๆที่สนใจสาระดีๆเกี่ยวกับ เครื่องตรวจโลหะและการล่าสมบัติ เอ่อขอแนะนำกลุ่มครับผม กลุ่มสมาคมเครื่องตรวจโลหะ Thailand มีทั้งมือใหม่มืออาชีพ แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ต่างๆเกี่ยวกับเครื่องตรวจโลหะ และขายของสิ่งที่ได้มาเกี่ยวกับเครื่องตรวจโลหะครับผม อ่า เพื่อนๆที่ชมทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่ชมทาง YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิกอ MD ครับผม เอ่อลิกอ MD ครับผมจะเสิร์ฟความรู้ดีๆสาระดีๆเนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งคลิปครับผม คลิปนี้ครับผมลิกอ MD ครับผมขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ร้านลิกอ MD จำหน่ายเครื่องตรวจโลหะ และอุปกรณ์ล่าสมบัติ โทร ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า สี่ สาม สอง แปด เจ็ด